สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลด Ragnarok v Return นะครับ อันดับแรกคือเราต้องมี วี พี เอ็น ก่อนนะครับ วี พี เอ็น ของออสเตรเลียครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะครับ ก็สามารถโหลดได้เลย หลังจากที่พี่ๆทุกคนติดตั้งเสร็จก็กดทำการเปิด หลังจากที่เราเปิดแล้วนะครับ เลือก Connect to Australia วี พี เอ็น สีเขียวนะครับข้างล่าง หลังจากมันทำการเชื่อมต่อเสร็จแล้วอ่ะ ข้อควรสำคัญคือเราควรจะเปลี่ยนเป็นอีเมลที่ไม่ได้เชื่อมกับเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิด อ่าเราใช้อีเมลที่เชื่อมกับเบอร์โทรศัพท์ไทยไว้เนี่ยครับ มันจะไม่สามารถติดตั้งตัวเกมได้ครับ จากนั้นเราก็จะไปที่อ่าลิงก์นะครับของ Ragnarok v Return ครับ แล้วก็กดติดตั้งครับ หลังจากเรากดติดตั้งเสร็จปุ๊บ ถ้ามันขึ้นเปอร์เซ็นต์ดาวน์โหลดแล้วอ่ะ ให้เราทำการปิด วี พี เอ็น ได้เลยครับ ส่วนอัป patch ตัวเกมเราไม่จำเป็นต้องเปิด วี พี เอ็น ครับ ก็สามารถรันโหลดได้ปกติเลยครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากเราดาวน์โหลดตัวเกมเสร็จนะครับ เราก็เข้าเล่นเกมได้เลยครับ โดยไม่จำเป็นต้องมุด วี พี เอ็น ครับ เพราะว่าเราจะมุดเพียงแค่ตอนติดตั้งตัวเกมเท่านั้นครับ ก็ตอนนี้ผมก็จะทำการเข้าเกมเพื่อให้ทุกคนได้ดูว่าสามารถเข้าเล่นได้ปกติแล้ว เราก็จะมีเชื่อม Facebook เชื่อม Google อ่าแต่ผมสร้างเป็นในนี้ มันจะขึ้นหมุนติ้วๆ รอสักพักหนึ่งครับ มันก็จะเป็นขึ้นดาวน์โหลด patch พอเราดาวน์โหลด patch เสร็จปุ๊บ มันจะมีให้ดาวน์โหลดตัวเกมอีก สี่จุดห้า กิกเลยครับ ก็ใช้เวลานานหน่อย เนี่ยครับ จะขึ้นแบบนี้ อ่าเดี๋ยวก็รอสักพักมันจะขึ้นเป็นดาวน์โหลดเปอร์เซ็นต์ให้ เออนานจัง หลังจากที่ขึ้นดาวน์โหลดแล้วนะครับ ก็รอจนกว่าจะครบ พอครบเสร็จมันก็จะให้เราดาวน์โหลด สี่จุดห้า กิกเลยครับผม ก็รอยาวๆไป <laughs> ที่ผมได้ทำการดาวน์โหลด มาสักพักก็ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วก็ มันจะมีเด้งขึ้นมาให้ดาวน์โหลดอีกทีหนึ่งก็คือ สี่จุดห้า กิก แล้วก็กดโอเคไป เราจะดู อ่า เราสามารถดูทั้งดูได้ทางขวามือบนนะครับ เอ้ย โทษทีครับ ซ้ายมือบน จะมีดาวน์โหลด patch บอกอยู่ว่า หกทับสี่ร้อยสิบ ประมาณนี้ครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรครับ <laughs> หลังจากที่ขึ้นหน้าดาวน์โหลด สี่จุดห้า กิกก็จบแค่นี้ครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วก็วันนี้ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ